แพทยืนยันไม่สนิทสาวมือที่สามของนักร้องดังหนุ่มกะลา กลายเป็นประเด็นร้อนและทำเอางานเข้าสาวแพทณปภาค่ะ หลังในอดีตเธอได้ถูก ซี อี โอ สาวที่มีข่าวกับหนุ่มกะลา จ้างรีวิวผลิตภัณฑ์ ซึ่งแพทก็ถูกตั้งคำถามเกิดจากการที่ ซี อี โอ สาวคนดังกล่าวได้มาออกรายการเพื่อขายของในงานที่แพทเป็นพิธีกร ซึ่งในตอนแนะนำตัวแพทก็ดันใช้คำว่ามาพบกับเพื่อนของแพทได้เลยค่ะ งานนี้แพทณปภารีบออกมาชี้แจงทันทีว่า จากกระแสที่หลายคนมองว่าแพทนั้นสนิทกับ ซี อี โอ ที่เป็นข่าวมือที่สาม แพทขอยืนยันว่าเป็นคนรู้จักในงานเท่านั้นค่ะ เพราะเขาเป็นคนจ้างเรามารีวิวสินค้าเท่านั้น ส่วนคำว่าเราพูดว่าเพื่อน มันเกิดจากการที่ ซี อี โอ คนนี้มาออกรายการที่เราเป็นพิธีกร เราก็ได้มีการพูดคุยกันก่อนเข้ารายการ มันก็เป็นการเสนอแนะจากทางเขาว่าจะทำคอนเทนต์แบบนี้ได้ไหม จะได้ดูน่าสนใจในการขาย ซึ่งเราเองก็ไม่ติดอะไรค่ะ เพราะเราก็อยากที่จะช่วย มันจึงเกิดการแนะนำว่ามาพบกับเพื่อนของแพทเกิดขึ้น ซึ่งเอาจริงมันก็คือคอนเทนต์นั่นเอง ซึ่งเราก็ไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวนะคะ คือจริงๆ ถ้าเรื่องมือที่สามนี้เกิดขึ้นกับเพื่อนเรา เราเองก็คงเตือนเพื่อน เพราะเราเองก็ชัดเจนกับเรื่องนี้มาโดยตลอด ไม่เคยสนับสนุนเรื่องมือที่สามแน่นอน สาวแพทณปภากล่าวค่ะ